กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาสรุปแนวทางการฟาร์มอีเวนต์กิจกรรม Hyakkiyako Summer นะครับผมนะฟาร์มยังไงให้คุ้มรวมถึงตัวละครของชิซุโกะซัมเมอร์ครับ เรายังต้องฟาร์มหรือยังต้องใช้งานอีกหรือเปล่านะครับนะเอาละแต่อย่างอื่นครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ นี่คืออีเวนท์ที่คุ้มมากๆนะครับผมนะเอาง่ายๆคืออีเวนต์เนี้ยมาปุ๊บเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลยครับฟาร์มอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวครับผมก็คุ้มแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยช่วงที่อีเวนต์นี้ยังอยู่ในช่วงกิจกรรม แนะนำว่าเอา Action Point ครับผมทั้งหมดนะครับผมนะทุ่มนะครับผมกับอีเวนต์นี้ได้เลยนะครับนะเพราะว่ามันได้ทั้งเงินนะครับผมได้ทั้งของนะครับนะอ่ะแล้วก็อย่าลืมครับผมในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเรา เรือจีโร่ครับเติมเงินด้วยแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับนะคลิกได้เลยครับ เอาละครับผมนะ อย่างแรกครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอีเวนต์นี้มันมี quest รายวันนะครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับผมเข้ามารับภารกิจ login รายวันตรงส่วนนี้ด้วยครับนะก็จะให้ตั๋วมานะครับผมนะ300 ตั๋วนะครับผมนะซึ่งตั๋วเนี่ยเอาไปแลกเป็นเศษของชิซุโกะซัมเมอร์ได้นะครับนะ
先生、欲しい？
อ่ะและนอกจากตรงส่วนนี้นะครับผมนะมันยังมีในส่วนของ
待ってたよ、
กิจกรรมเซอร์ไพรส์นะครับผมนะอันนี้ด้วยนะครับนะโดยกิจกรรมเซอร์ไพรส์ครับผมอันนี้ก็คือทุกครั้งนะครับผมนะจะใช้ได้แค่
先生。
1 วันต่อ 1 ครั้งเท่านั้นนะพวกนี้คือถ้าเกิดใครยังไม่เต็ม 600 ครับผมรีบไปฟาร์มให้เต็ม600 ด้วยนะครับนะเมื่อเต็ม 600 ปุ๊บเราจะมีเรือโผล่ขึ้นมาในฉากครับซึ่งเรือนี้เนี่ยมันจะให้ในส่วนของเศษ elite นะครับผมนะและรวมถึงพวกใบรายงานด้วย ซึ่งถือว่าคุ้มมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราแนะนำเลยว่านอกจาก quest รายวันแล้วก็อย่าลืมใช้ Action Point ครับผมนะในอีเวนต์นี้ให้เกิน 600 ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าอีเวนต์รอบนี้ครับผมนะทางช่องเราก็มีการปล่อยคลิปนะครับผมแนวทางการเดินนะครับผมนะเพื่อให้ไปสู่ area ที่ 4 ให้ไวที่สุดนะครับนะเพราะว่า area ที่ 4 เนี่ยคือ area ที่เราจะฟาร์มของนะครับนะของทุกอย่างนะครับผมฟาร์ม area 4 คือคุ้มที่สุดนะครับนะแปลว่าการจะขึ้น area ที่ 4 ให้ไวๆนะทางช่องเราก็มีทำคลิปแยกต่างหากไปเรียบร้อยครับผมนะก็ท่านไหนที่ยังไม่รู้ก็แนะนำลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะครับผมนะสามารถกดและเดินตามไปได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเมื่อเข้าสู่ area ที่ 4 เสร็จปุ๊บนะครับนะอย่าพึ่งนะครับผมนะอย่าพึ่งฟาร์มพวกเศษพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับอย่าพึ่งนะให้ไปทำการยึดครอง area ทั้งหมดก่อนนะครับผมยึดครองพวกพื้นที่ต่างๆพวกนี้ยึดให้เรียบเลยนะครับนะยึดให้หมดเลยนะครับทำไมต้องยึดนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายึดครองพื้นที่มากขึ้นเท่าไหร่ครับ เราจะได้เงินเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับนะซึ่งเงินเนี้ยเราจะได้มาเมื่อมีการใช้แต้ม action point นะครับผมนะจนครบในส่วนของแท่งตัวนี้ครับผมมอเต็มขึ้นมานะครับเกินไม่ว่าครับผมเกินมันจะทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะถ้าเกิดเราใช้หรือมีการฟาร์มอะไรขึ้นมาเกินนะครับนะให้เราทำการยึดครองตรงส่วนนี้ให้หมดก่อนนะครับนะ นะครับผมยึดให้หมดก่อนนะครับนะทุกที่เลยครับผมทุกเขตเลยนะยึดให้หมดเลยที่ปงที่เปล่าอะไรนะครับผมนะรวมถึงศัตรูที่ตัวไหนย่อยตีให้หมดนะครับผมตีให้เรียบเลยอย่าให้มีศัตรูเหลือนะ กวาดให้เรียบเลยนะครับนะ พอเรากวาดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับนะทีนี้เราก็จะเริ่มอัปเกรดฐานนะครับนะยิ่งทุกครั้งอัปเกรดฐานมากเท่าไหร่ครับเราก็จะได้ในส่วนของเงินที่เยอะขึ้นนะครับอย่างเงี้ยและฐานมันมีหลายหลายราคาด้วยนะก็คือจะเป็นฐานบางอันเนี่ยก็จะราคาถูกหน่อยนะครับผม40 45นะครับผมอัปเกรดนี้ที่45อันนี้คือฐานราคาถูกนะแล้วก็จะมีฐานราคาแพงครับผมเนี่ยอยู่ที่450นะครับผมแล้วก็ฐานแพงสุดๆนะครับผมก็คือประมาณ600เนี่ยครับนะ ถามว่าการอัพฐานนี้ได้อะไรขึ้นมาไม่ได้อะไรครับผมได้แค่เงินนะครับผมนะทุกครั้งที่ได้เงินอัพฐานเนี่ยก็จะได้เงินเยอะขึ้นและมันมี quest นะครับผม quest ที่มีการอัพฐานนะครับเราจะได้เพชรด้วย
お待ちしております。やることがいっぱいだ。
เห็นไหมครับ อัพฐานถึงเลเวล 3จำนวน3 ฐานก็จะได้เพชรนะครับดังนั้นเนี่ย
先生も大変だね。
ใครที่กำลังหาเพชรนะครับผมแนะนำว่าอัพฐานนะครับนะก็ฟาร์มพวกทรัพยากรครับผมจาก area ที่4แล้วก็อัพฐานทั้งหมดครับให้ขึ้นในส่วนของฐานที่เต็มนะครับนะ
おかえりなさい、
เพื่อหาเพชรนะครับผมเพื่อหาเพชรเยอะขึ้นนะ
先生。海の家ですよ。
นะครับหรือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเวลามีน้อยนะครับผมไม่พอนะครับผมอยากจะไปฟาร์มของในร้านค้าอย่างน้อยก็ขอฐานราคาถูกครับผมก็คือฐานเลเวล45นะครับผมนะ45เนี่ยเอาให้อัพนะมันมีหลายเขตใช่ไหมครับมันก็จะมีหลายอันที่เราสามารถไปอัพได้นะครับซึ่งการอัพฐานตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะมีฐานราคาหลากหลายราคาด้วยเราก็เช็คเอานะครับผมว่าอันไหนเนี่ยราคาไม่แพงก็ไปไล่อัพให้เรียบร้อยนะครับนะมันจะคุ้มนะครับในเรื่องของการหาเพชรนะ โอเคนะครับหลังจากอัพฐานเสร็จปุ๊บนะทีนี้ก็เราก็จะได้เงินตรงนี้เยอะขึ้นแล้วจากการอัพฐานนะยกตัวอย่างครับเดี๋ยวนี้ตอนที่ผมมีอยู่ 814,000 ใช่ไหมครับผมในการอัพเต็มหนึ่งทีถ้าเกิดผมดันจนขึ้นมานะครับผมนะขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอัพเป็นแค่ฐานเลเวล3เลเวล3ที่ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะได้แค่ เพชรอย่างเดียวนะครับนะไม่ได้เงินเพิ่ม
順調に成長していってる感じですね。
มันจะมีบอกไว้ด้วยว่าฐานไหนเนี่ยนะความจริงเนี่ยคืออัพไปเลเวล2นี่ก็ได้เงินอัพเลเวล3ได้เพชรนะครับนะและอย่างหนึ่งพออัพเป็นฐานขึ้นมาเราก็จะได้เสกตัวละครมาด้วยครับนะ เห็นไหมอ๋อขึ้นมานิดนึงนะครับผมขึ้นมานิดนึงเห็นไหมนิดเดียวจริงๆครับนะยึดครองพื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับนะ สมมตินะครับอันนี้600แพงเอาไว้ก่อนนะ เอาราคาถูกๆก่อนนะครับนะ เนี่ย45อย่างนี้ใช่ไหมครับนะผมอัพฐานขึ้นมาปุ๊บ
いい感じだね。
ก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับนะ ขึ้นไปขั้นหนึ่งนะครับ
主殿とイズナたちの前においてはまさに敵なししです。いい感じですね、主殿。
โอเคครับผมได้ทั้งเศษตัวละครนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งเพชรด้วยแล้วก็ได้ทั้งฐานเงินที่เยอะขึ้นนะครับดังนั้นการอัพฐานก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอีเวนต์หนึ่งครับที่เราไม่ควรพลาดนะเห็นไหมครับผมก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับนะแล้วพอแต้มเราเต็มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินตัวส่วนนี้มาสะสมเยอะขึ้นก็เอาเงินเนี่ยไปอัพตัวละครมีใช้จ่ายเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ ท่านไหนที่กำลังขาดแคลนทรัพยากรเรื่องเงินนะบอกได้เลยว่าอีเวนต์เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ดีมากๆนะครับผมนะสามารถจะเติมพลังงานนะครับผมนะใครที่กำลังขาดแคลนนะครับผมนะก็กดเติมพลังงานตรงส่วนนี้ก็ได้นะกดได้ประมาณสัก บวก60อ่ะถือว่าพอไหวอยู่นะครับผมนะ30ตอนแรกซื้อ3ครั้งแรกก็จะแค่ครั้งละ30ใช่ไหม3ครั้งที่เหลือก็60ก็ยังพอรับได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะก็เราก็จะได้ quest ครับผมในส่วนของการได้เพชรนะครับนะ
あ、
เห็นไหมได้เพชรมาละเพิ่มแล้วครับนะ
先生、先生、
เนี่ยแล้วก็จะมีอัพฐานต่อครับผมอีก3 ฐานก็จะได้เงินเพชรเยอะขึ้นนะครับนะ
頑張ったね。いい子、いい子。わ
แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับนะ
あ、すごい。先生、頑張ったね。いい子、いい子。
โอเคนะครับดังนั้น
主殿、こっち、こっちです。
พอ <laughs> ผมมาสรุปง่ายๆอีกรอบนึงนะครับเริ่มต้นขึ้นสู่ area ที่4นะครับผมนะพอเข้าสู่ area ที่4ปุ๊บไล่ตีศัตรูทั้งหมดไล่ยึดฐานให้เรียบนะครับผมนะยึดครองพื้นที่ทั้งหมดนะครับนะเพื่อรับในส่วนของพวกกล่องสมบัติลับนะครับผมพวกนี้ด้วยมันจะมีเรือซ่อนอยู่ใช่ไหมพวกนี้นะครับนะก็ไปทำอย่างนี้ทุกที่นะครับผมยึดครองให้หมดเลย หลังจากนั้นครับผมนะก็ไล่อัพฐานนะครับผมนะเพื่อรับเศษตัวละครและก็เพชรนะครับผมจากการเคลียร์ quest ต่างๆด้วยนะครับนะ พอเราเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้เราทำอะไรครับทีนี้เราก็มาดูเอาแหละว่าเราต้องการจะแลกของอะไรในร้านค้านะครับนะ
お待ちしてお。何か不要なものがあったら交換も受けたまわってます。
นะครับผมนะของในร้านค้าครับผมก็จะเห็นนะสังเกตว่ามันจะมีของสกัดของอาบิดอสนะครับผมแล้วก็ฝั่งของฮิกิโกะนะถ้าเกิดใครที่ขาดแคลนนะครับผมนะก็มาแลกแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วหรือใครมีเยอะแล้วนะครับผมนะหรือประมาณว่า ให้ความสำคัญกับการฟาร์มตัวละครนะครับผมนะของ ชิซุโกะมากกว่าครับผมก็ไปฟาร์มชิซุโกะกันได้เลยนะพูดง่ายก็คืออัพฐานนะครับผมอัพฐานเอาเพชร
あ、待ってたよ。
และก็ที่เหลือนะครับผมนะก็ไปแลกเศษชิซุโกะได้เลยโดยเศษชิซุโกะครับผมนะมันจะมีนะครับผมในส่วนของหน้าด่านนะครับผมที่มีด่านหนึ่งเนี่ยได้ของถึง60ใบในการฟาร์มแต่ละครั้งนะครับนะ นี่นะครับนะ ก็ใส่ตัวละครครับผมให้เรียบร้อยนะครับนะ กด auto นะครับ ทีนี้เราก็จะได้โบนัสนะครับผมเรียบร้อยละและที่เหลือก็กดฟาร์มหนักๆเลยนะครับนะ พอเรากดฟาร์มหนักๆเสร็จนี้ปุ๊บ เราก็จะได้เศษชิซุโกะมานะครับนะ
あ、渡ガニさんだ。
และแน่นอนครับผมว่าเรามีการจ่ายค่า Action Point ด้วยนะครับนะพอเรามีการจ่าย Action Point ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินนะครับผมนะจากการที่ยึดครองอาณาเขตเยอะขึ้นเห็นไหมครับ กดทีเดียวครับผมได้ทั้งหมดเลยนะยิ่งถ้าเกิดเรายึดครองตัวส่วนนี้มากเท่าไหร่นะครับนะก็จะได้เงินเยอะขึ้นดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการฟาร์มทรัพยากรเนี่ยมันจะฟาร์มตอนที่เราทำการอัปเกรดฐานอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราอัปเกรดฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วคือพอใจแล้วนะครับผมเราต้องการแค่นี้นะเราต้องการเพชรแค่นี้เงินแค่นี้ประมาณว่าฐานที่เหลือมันแพงแล้วไม่อยากอัพแล้วคือมันเปลืองก็ มาทำการฟาร์มนะครับผมนะฟาร์มอัดของกันได้แล้วนะครับนะ นี่นะครับนะของผมเงินเยอะแล้วไงประมาณนี้นะครับผมนะก็มาตรงนี้เลยแล้วจากนั้นครับนะก็ไปแลกเศษนะครับผมนะร้านค้านะครับนะ
いろいろと海で役立つものを取り揃えていますよ。は
ทีนี้ครับผมเราก็สามารถแลกเศษชิซุโกะครับผมเพิ่มได้แล้ว
い、どうぞ。いつもありがとうございます。
นะครับนะเอาละทีนี้หนึ่งในคำถามที่มีถามกันมาเยอะที่สุดครับและชิซุโกะ
主ども、こっちこっちです。
ซัมเมอร์ จำเป็นต้องใช้ไหมนะครับนะเอาจริงต้องบอกเลยครับว่า จำเป็นนะครับผมสั้นๆเลยนะคือตัวของชิซุโกะเนี่ยเรามีตัวยูกะนะครับผมนะกีฬาสีแทนแล้วแต่ว่ามันไม่พอนะครับผมมันไม่พอนะดังนั้นการมีชิซุโกะซัมเมอร์ครับผมจะถือว่าช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการลุยดงลุยด่านต่างๆนะครับผมนะได้ทั้งการ skill ของชิซุโกะซัมเมอร์ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เทพเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นค่าคอร์สที่ไม่แพงเกินไปนะครับผมนะกาง barrier ให้กับตัวละครเป้าหมาย4ตัวเป็นเวลา330วินะครับผมนะขอไป30วิครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับฝ่ายเรา1ตัวนะครับผมนะที่มีค่าความเสียหาย crit สูงสุดอันนี้ก็เป็น skill ทำ damage ทั้งนั้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มค่ารักษาครับผม barrier ก็จะหนาขึ้น skill รอครับผมก็จะเป็นการเพิ่มค่าโจมตีฝ่ายเรานะครับผมนะก็พูดง่ายก็คือ skill ทุกอย่างดีหมดนะครับผมดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครแจกฟรีที่ดีและก็เหมาะมากครับผมกับการลงทุนนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมนะอยากหาตัวละครดีๆใช้นะครับผมนะแนะนำเลยครับผมชิซุโกะซัมเมอร์ครับผมคือทางเลือกที่ดีมากนะครับนะ และควรฟาร์มเท่าไหร่ครับตัวละครตัวนี้นะครับผมเนี่ยถ้าเป็นไปได้จริงนะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมอยากให้พยายามดันให้ขึ้น5ดาวปืน1ให้ได้นะครับผมเอาแค่5ดาวปืน1ก็ถือว่าพอแล้วนะครับผมสบายแล้วหลักๆเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยอยากขึ้น5ดาวปืน2นะครับผมก็ดีนะครับผมนะใครที่เคยเป็นอีเวนต์รอบนี้รอบที่2เนี่ยแนะนำให้พยายามดันขึ้นปืน3นะครับผมหรือไม่ก็ขึ้นปืน2ให้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่พยายามจบที่5ดาวปืน1ให้ได้นะครับนะถือว่าเป็นของดีนะครับผมสำหรับตัวของชิซุโกะซัมเมอร์นะครับนะ นะครับผมหลักๆครับผมนะพยายามฟาร์มเข้าไปครับผมเป็นตัวละครที่คุ้มและก็ลงทุนได้ระยะยาวจริงนะในส่วนของตัวชิซุโกะนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ขอโชคดีครับผมกับการฟาร์มอีเวนต์รอบนี้นะครับ นี่นะก็มาย้ำอีกรอบนึงนะครับนะ
先生、
และอย่าลืมนะครับผมว่ามันมีของ
やることがいっぱいだ。
พาร์ท quest ต่างๆให้เราทำด้วยนะก็ไปทำให้เสร็จด้วยนะครับ
先生も大変だね。
อ่ะโอเคครับ งั้นวันนี้ผม
あ、
HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
待ってたよ、先生。
สวัสดีครับ
あれ？なんで待ってたんだ。